นี่ค่ะเพื่อนๆ มาดูปักไหลกันแล้ว อะไร ไหลมาทำอะไรไหล
ตัวเงินตัวทองมัน
อะไร
บ้านเขานะ
ไหลมาทำอะไรวะไหล
นี่ไงเขาไล่อยู่นี่ไง
เพื่อนๆดูดูปักไหลมันมาเที่ยว
ว้ายเอ็นบ้า
ดูมันไหลปักไหลมันมาเที่ยว ปักไหล ไหลกลับบ้านไปแล้วไหลกินอะไรมาปากแดงเลยนะไหล เอาพี่บิ๊ก เปิดประตูเนี่ยไอ้มันใครมันเข้าไปหน่อย แล้วมันมาเยี่ยมไอ้ปักไหลมันมาเยี่ยมเนี่ย มันอุตส่าห์มาจากสี่กอเลยนะเนี่ย อะไร
ไปยัง
ไม่ไป ไหลไม่ไป
ไปลูกไป
อย่าพึ่งอย่าพึ่งไปเอาอย่าพึ่งไปเอานั่น พี่เราอย่าไปเอาไม้ไอ้มัน บักไหล ไหลกลับบ้านไปเร็วๆไหลเร็ว มาเที่ยวไกลนะไหลนะ มาเที่ยวไกลนะไหลนะ เดินเดินไปลูกเร็ว เร็วกลับสี่กอไปเร็วไหลเร็ว ไปไหลเร็วไหลเร็ว เดินลูกเดินเดินไม่ไหวกินอะไรมาเนี่ย ฮะ
เด็กไปมันเข้าบ้านไป
ตัวใหญ่มากเลยเพื่อนๆบักไหลมันมาเที่ยวยังไกล อะไร ไปทำไมไหล ไปเร็วๆเดินเร็วๆลูกเร็ว ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปให้อีนุชนะคะ ขอบคุณค่ะ บักไหลมันมาเที่ยวไกล